เราคือ Mazda Certified ศูนย์รวม Mazda มือสอง การันตีคุณภาพเยี่ยม เพราะเรามีขั้นตอนการตรวจรับรถอย่างเข้มงวดสุดๆ ก่อนถึงมือคุณ มองหารถที่ได้คุณภาพตามข้อกำหนดของ Mazda Certified ต้องผ่านมาตรฐานการตรวจเช็ค หนึ่งร้อยสิบเก้า จุด ตรวจสอบคุณภาพสีและประวัติการเกิดอุบัติเหตุของตัวถังรถ ตรวจสอบวัดมิติความสมบูรณ์ของตัวถัง ด้วยเครื่องตรวจสอบตัวถัง Car-O-Liner ตรวจสอบความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์และระบบสมองกล ด้วยโปรแกรมเฉพาะทางของ Mazda จุดไหนที่ดูแล้วไม่ได้มาตรฐาน เราเปลี่ยนใหม่ด้วยอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแลสีรถของคุณให้กลับสู่สภาพใกล้เคียงและเหมือนใหม่ที่สุด พร้อมมอบสิทธิพิเศษบริการหลังการขาย ดูแลคุณเหมือนตอนออกรถใหม่ป้ายแดง และเรามีบริการจัดไฟแนนซ์รับรองให้ลูกค้าในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ นึกถึงรถยนต์ Mazda มือสองสักคัน นึกถึงเรา Mazda Certified เพราะเรารู้จักรถเราดีที่สุด